ครับ สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้เราก็มาดู ตู้เติมสุขนะครับของอำเภอโนนสูงเราครับที่ว่าการอำเภอโนนสูงครับตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆนะครับ เหมือนตู้ปันสุข คือทุกวันจะมีคนที่มีใจบุญนะครับ มา เอาสิ่งของซึ่งเป็นของใหม่นะครับ เอามาใส่ไว้สำหรับคนซึ่งช่วงนี้ยังไม่มีงานทำหรือว่ามี ไม่หารายได้ไม่เพียงพอก็จะมาหยิบของซึ่งเขามาปันสุขมาไว้แจกฟรีนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างครับ บอกหยิบไปแต่พอดี ถ้าไม่มีก็ใส่ตู้แบ่งปัน ถ้ามีก็ใส่ตู้แบ่งปัน เชิญเพิ่มตามความศรัทธานะครับ ท่านว่างๆก็มานะครับที่อำเภอโนนสูงนะครับ ตอนนี้เราก็มีอะไรมีไข่ ตอนนี้มีคนมาเอาไปบ้างแล้วนะข้างล่างมีเหลือ ตอนนี้เหลือแล้วเหลือนมเหลือขนมนมเนยนะครับ ถ้าท่าน มีจิตศรัทธาก็มาแบ่งปันนะครับ หรือใครที่ไม่มีก็มารับได้นะครับ อันนี้ก็มีอะไรบ้าง อ๋อยังเหลือไข่เหลือขนมมีมาม่านะครับตอนนี้ก็เหลือน้อยท่านอยากจะเอาใส่ก็เชิญนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านไม่มีก็มารับได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นโครงการดีๆของทุกท่านที่ทำได้ทำบุญด้วยใจนะครับครับสวัสดีครับ